บาร์เทนเดอร์แทนนะฮะ ตอนนี้ก็แดดล่มลงลมตกนะครับผม เราก็มาชงอะไรที่แบบว่าดื่มตามเวลานั่นเองนะครับผมดื่มตามเวลาเอา ตามหัวข้อเลยนะฮะอ้าวเข้ามากันก่อนนะครับ ตามหัวข้อเลยก็ ของเหลือบ้านๆเอามาทำ Cocktail แต่มันไม่ใช่ว่ามันแบบไม่มีสิ่งนี้เลยไม่ได้นะ ก็คือสปิริต สปิริต เติม S แปลว่าอะไรคุณรู้อยู่แล้ว ไม่เพื่อไม่ดัดจริตก็ว่าง่ายๆคุณต้องมีวอดก้ามีจินมีอะไรอย่างเงี้ยซะหน่อยนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีอยู่ดีแบบ จากครัวเรือนคุณมีซีอิ๊วมาทำ Cocktail อย่างเงี้ย มันก็มันไม่มี base หลักไง Cocktail มันก็ต้องแบบมีเหล้าอยู่แล้วนะฮะสวัสดีครับผมเข้ามาก็ทักทายกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะฮะตลาดวายแล้ว ตอนนี้เราก็เลย เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกัน เพื่อไม่ให้เวลาเสียไปเปล่าๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะ แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอะ อะไรครับ พี่จะหาอะไรครับ
แก้วแก้วค่ะ
โอเคเอาแก้วก็สวยๆด้วยเอาแก้วสวยๆด้วย ไหนอ่ะ อ๋อไอ้ตัวนั้นเป็นตัวโชว์เหรอ แก้วกระเด็นไปแล้วข้างในเลยว่ะ ขอโทษทีนะครับผมโอ้ยแก้วตกไปข้างล่างอุ้ยเช เรียบร้อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้แก้วตัวนี้แทนกัน แก้วก็ต้องบ้านๆด้วย เพราะใครจะมีแก้วแบบมาร์ตินี่อยู่ที่บ้านทุกคนน่ะเนาะเอาแก้วอะไรก็ได้นะฮะ วันนี้ก็จะ ดูว่ามีอะไรเหลือบ้าง เรามีวอดก้าเหลือ เรามีจินเหลือ ที่บ้านถ้าไม่มีเหลืออันเนี้ยต้องซื้อ อยู่ๆคนจะมีจินมีวอดก้าได้เนี่ยไม่ใช่ขวดปกติละ แต่ขึ้นชื่อว่า Cocktail คุณก็ต้องมีสารตั้งต้น นะฮะ
อันนี้ติดบ้านไว้ติดบ้านไว้ง่ายๆอะ
ถือว่าวันนี้เป็นวิทยาทานแล้วกันนะถือว่าบอกบุญกันไป และก็สำคัญเลย <laughs> แม่งจะมีติดบ้านได้ไงวะไอเนี้ย triple sec
ที่พลาสติก
ไม่มีไม่เป็นไร
อ่า
เอาว่าขอให้มันมีอะไรเกี่ยวกับเปรี้ยวๆหวานๆ
ได้
เช่น ส้มมะนาวมะนาวทุกบ้านมีอยู่แล้ว ไปซื้อยังไงก็ต้องซื้ออันเนี้ยอาจมีมะนาวแป้นซะหน่อยเอ๊ะบอกก่อนมะนาวกลมๆเป็นไงพี่รสชาติมันใหญ่ๆอ่ะ
มะนาว
มะนาวบิ๊กๆอ่ะจัมโบ้อ่ะไม่ค่อยอร่อยนะ
ไม่ค่อยอันนั้นมันจะไม่ค่อยหอมค่ะก็คือมันจะไม่ได้
อยู่ ในเฟรมด้วยกันหน่อยไม่ค่อยหอมนะ
ใช่มันจะไม่ค่อยหอมสมมุติว่าถ้าตัว Cocktail จริงๆเวลาเราใช้มะนาวอะค่ะอยากจะใช้เป็นมะนาวแป้น
ดีกว่า
มะนาวแป้นดีกว่าเป็น
มันมี กี่สายพันธุ์เนี่ยมีมะนาวอะไรบ้างไหนนะคุยกันหน่อยนะ
จริงๆมะนาวมีหลายสายพันธุ์มากแต่ที่รู้จักอ่ะก็คือใช้มาตลอดเลยจะเป็นมะนาวแป้นเพชรบุรี
คุยเรื่องมะนาวในวันนี้
เป็น
เสียบก่อน โอเค มะนาวแป้นต้องเพชรบุรีด้วยเหรอ
ใช่
ยักษ์
มะนาว แบบ
ก็คือมันเรียกว่าแป้นนั่นแหละแต่มันไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไหน
อ่า ส่วนใหญ่เพชรบุรีดังสุด
อ๋อเพชรบุรีดังสุดเชิญนะครับผ่มสั่งได้เลยนะครับผม
พูดง่ายๆ ใช
<laughs> ระหว่างนี้ก็รอส่งลูกค้าไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่
ก็คือเพชรบุรีดังสุดเป็นที่มาของมะนาวแป้นด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ช่างเรื่องของมะนาววันนี้เราไม่ได้พูดถึงมะนาวเรามีเลมอน
เรามี
จะพูดถึงมะนาวทำไมเอาว่าท่านแนะนำถ้าทำ Cocktail อย่างน้อยมี lime หรือมะนาว
มีมะนาว
และต้องเป็นมะนาวลูกเล็กๆไว้ง่าย
อ่าใช่
มะนาวลูกใหญ่ใช้ได้แต่กลิ่นมันไม่ค่อยหอมเท่ามะนาวเล็ก
ใช่
เหมือนกุ้งอ่ะกินตัวใหญ่มากเกินไปกันเนื้อกระสากเนาะ
แต่ได้แค่ความเปรี้ยว
อันนี้คั้นมาแล้วอันนี้ไม่ใช่หัวเชื้อมะนาวนี่คือคั้นเอง
อันนี้ เป็น เลมอนค่ะ
นะครับผม
เราคั้นเอง
โอเค ของครูแล้วก็แนะนำว่ามี triple sec หนึ่งที่คุณต้องมีเลยก็คือเขาเรียกว่าเหล้ารองเหล้าหลักก็คือตัวนี้ ถ้าคุณใส่จินก็คือเหล้าหลักถ้าคุณใส่วอดก้าก็คือเหล้าหลัก วันนี้เรามีตัวนี้เป็นเหล้าหลักเรามี triple sec เป็นเหล้ารองเรามีเลมอนคราวนี้เราแต่งความเป็น
อ่า
sour อีกอย่างให้มี character หน่อย ถ้าเราใส่กันไปตรงๆเลยเนี่ยมันกลายเป็นอะไรเนี่ยรู้ไหม
อืม
พอรู้ไหมพอมีความรู้ไหม
อ่า เหมือนครูบอกอะไร lady
ถ้าสมมติเราใส่จินเราใส่ triple sec เราใส่มะนาวเราใส่น้ำตาล shake รวมกันเทออกมาเขาจะเรียกว่า
อ่า
white lady
เอาไว้ lady
แต่อันนี้บังเอิญมันเป็นสีชมพูแต่จะเรียกว่า pink lady ก็ไม่ได้เพราะ pink lady สูตรไม่เหมือนกัน
อ่า
เขาเรียกว่า white lady แบบ
White lady
อมชมพูแล้วกัน น้องเขาอมชมพู อย่างนั้นผมมีของเหลือครับ พอดีเลย
น้ำเชื่อม
คือใช้เนื้อมันจนหมด
เราก็จะเหลือน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมมันเนี่ยอย่าทิ้งมันเอามันเป็น
หอม
base แทนน้ำตาลไซรัปได้เพราะมันมีกลิ่น
อ่า
character ของอีแบรนด์นี้อยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นโดหรือเป็นอะไรอ่ะเอาตัวมันมาใช้แทนน้ำเชื่อมได้กลิ่นมันมี character เว้ย
อ่า เราจะได้ไม่เสียทิ้งเปล่า
ใช่แต่มันจะบอกว่าตัวนี้เป็นพีชจ๋าเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีแต่น้ำเชื่อมมันอาจจะมีความพีชนั่นแหละแต่มันน้อยกลิ่นมันน้อยแล้วอาจจะเติมแต่งด้วยแบบพวกไซรัปต่างๆได้ถ้าคุณจะมีเพื่อให้มันแบบเกิดความซับซ้อนในรสชาติอ่ะ
อ่า อ่า
นะมันมีตัวนี้แล้วเมื่อกี้เราคุยเล่นๆว่าเราจะใส่อะไรอีกนะ
เราก็จะใส่
มีอะไรอีก
โซดา
ใส่โซดาด้วย
ใส่โซดาด้วย
อันนั้นเราต้องทำ base หลัก
อ่า
ก่อนเลยมาดูกัน
อ่า
โอเค อันนิ่งๆนะโอเคครับมาดูกันครับผมว่าผมใส่อะไรบ้าง วันนี้เราใช้แบบเป็น bottle shake นะครับผม bottle shake ก็เป็นอย่างนี้ เวลาใช้ก็ใช้ด้านที่มันเป็นตัวเตี้ยที่สุดนะไปซื้อในแอปส้มแอปฟ้าได้เลยนะฮะตัวนี้ไม่ห่วงกันนะ ชิ้นไหนก็ได้ยังไม่ได้ขายของพวกนี้ วันนี้เราจะใช้กอร์ดอนนะครับผม จัดตามสูตรก็ jigger ฝั่งใหญ่ ประมาณ 40 ml นะครับผม ตัวเนี้ยลองชั่งดูนะฮะมันจะเป็นแบบ speed pour นะพวก speed bar เขาทำกันก็คือใช้ jigger ไปเลยถ้าคุณอยากจะลองชั่งคุณจะให้เห็นน้ำหนักที่แท้จริงว่ามันได้เท่าไหร่อยากจะเป๊ะเลยทำ home use ที่บ้านลองชั่งดูเพราะว่าเอาจริงเช็คลองชั่งดูน้ำหนักมาอาจจะมาความเข้มข้นของเหล้ามันไม่เท่ากันไงบางครั้งน้ำหนักเบากว่าหรือว่ามากกว่าต้องลองดูแต่สุดท้ายจบที่อร่อยต้องชิมก่อนนะครับผม โอ้เสียงพอนะ เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้เราใช้จินเป็นเหล้าหลักวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราแต่งสีชมพูหน่อยแล้วกันนะพี่นะ
ใช่
triple sec ครับผมเหล้ารอง เชิญนะครับผม เอาเท่าไหร่30ฝั่ง jigger ฝั่งนี้มี30ให้ดูเลย 15พอ15พอ ลืมไปเราลอง15พอครับ15 ml นะครับผมฝั่ง jigger เล็ก เมื่อกี้ตีไว้ว่าประมาณวอดก้าหรือจินที่คุณใส่เข้าไปเนี่ยอยู่ประมาณ40 ml นะครับ โอเคนะครับ โอเคโอ้โหดีมากเลยเลมอนครับผมเป็น sweet and sour ที่เราจะใส่เข้าไป เป็น sour ไม่ใช่ sweet sweet เดี๋ยวเราใส่ด้วยน้ำเชื่อมเข้าไปนะฮะน้ำเชื่อมหนะครับพี่
น้ำเชื่อมด้วยนะ
เดี๋ยวเรานี่น้ำเชื่อมอย่างนี้โทษทีนี่
เราใช้น้ำเชื่อมอันนี้ใช
อันนั้นอันนั้น
่
จัดไปเลยครับผมสำหรับน้ำเชื่อมตัวนี้มันจะไม่ได้เหมือนน้ำเชื่อมโดยตรง
มันจะไม่หวานมาก
มันจะไม่ได้หวานมากเพราะฉะนั้นผมใส่เยอะได้นะฮะ
ใส่ไปสัก
เมื่อกี้เราเล่นกันแล้ว
80
80เลยโหถ้าเป็นน้ำตาลธรรมดาก็ตัดขานะครับ80 ml นะ นี่ใส่เนื้ออุ้ยมีเนื้อพริกลงไปด้วย
หลงแถม
หลง อ๋อไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส สุดท้ายชิมนะฮะ อ่ะเราจะแต่งปรุงอะไรอีกไหม ทำสีหน่อยไหมทำสีหน่อย
ทำสีที่ในนี้ค่ะมันจะมีพอดีเรามีแคนเบอรี่ติดบ้าน
สีหน่อยทำสีหน่อย ทำไมเรื่องเหล่านี้มันทำให้ผมรู้สึกสนุกขึ้นมากกว่าการทำกาแฟอีกหลายเท่าเลยนะฮะท่านผู้ชมครับผม
เรา มีแคนเบอรี่ติดบ้านอ่ะแล้วหยด
โอ้แล้วผมมีแค่นี้บ้านผมปลูกข้างหน้าบ้านเลยครับผม
บ้านอยู่อังกฤษเนี่ย
ปลูกแทนมะยมอ่ะ แต่จริต โอเคมี garnish ไหม garnish ก็คือการตกแต่งโอ้โหเละหมดเลยเอาเท่าที่มีเอาเท่าที่มี แต่เราทำให้ไฮโซได้โอเค เดี๋ยวค่อยหั่นหั่นตรงนี้ก็ได้มา ชิมก่อนสำคัญคือชิมครับผม คนครับนี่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 มีอย่างนี้ได้ด้วยนี่นี่ ลีลา สายแกว่งสายเล่นสายเซียนแบบโยนนะเขาเรียกว่าสาย flair เราไม่ใช่เราสายมั่วไม่ใช่ไม่มั่วเรียนมา ชิมก่อนครับท่านผู้ชมพี่ปอชิมหนึ่งวิธีถ้าชิมทำยังไงครับผมนี่ แอนละแหนเอาหลุมมาเอาหลุมไหนหลุมโอ้โห
ไม่มีเลย มีแค่นี้เลย
โอเค เอาฝั่งหลุมนะครับที่มันมีหลุมในมือเรานะสักหน่อยนะฮะ โอ้ดีเลยน่า จะได้ไหมอยากจะเพิ่มอะไรอีกไหม
ไม่นะกูว่าพอได้แล้ว เปรี้ยวอีกนิดนึง
เปรี้ยวอีกนิดนึงเหรอเปรี้ยวอีกนิดนึงโอ้เปรี้ยวเลยแล้วเนี่ย
ได้
แต่เรามีนี่ครับผม <laughs> ใส่กลิ่นพริกไปหน่อยแล้วกัน
ได้
นิดเดียวนิดเดียว
15
ไม่ต้อง15ครับเอาค่อยๆเข้าไปกี่ครับแพงครับผมตอนนี้
นิดเดียว
เราหลาน
พอดีมีพีชติดบ้านด้วย
โอ้พี่ติดบ้านเหล้าพี่ติดบ้านหาซื้อนะครับอร่อยมากตัวนี้สุดยอด เฮ้ยคนดูเกี่ยวกับเหล้าน้อยนะเขาชอบดูแต่กาแฟนะพวกนี้นะอ๋อช่วงนี้เลิกงานไหมกี่โมงแล้ว
4 โมง
โอ้โหเงียบเงียบเลยไม่เป็นไร
ยังไม่เลิกงานยังไม่เลิก
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูได้เวลา stream ใน YouTube ผมชอบมากเลยสั่งได้เลยนะครับผม
ค่ะ
พี่ลองมาดูเมื่อกี้เราเปลี่ยนใส่เข้าไปนิดนึง เยโด แค่นิดเดียวอ่ะ แค่นิดเดียว
อืม
ใช่ไหม
เลย
เฮ้ย
มันได้
บ้าบอ มาครับ การ shake คือการ shake เนี่ยพูดแบบสำเนียงไทยเลยนะ การ shake เนี่ยเพื่อให้เรา dilute น้ำที่ออกจากน้ำแข็ง dilute ก็คือเจือจางแหละเอาน้ำมันลงมาใน Cocktail ด้วย ถ้าสมมุติว่า เราใส่น้ำแข็งลงไปใน shaker และเราไม่ shake เราใส่น้ำแข็งก้อนใหญ่แล้วคน อันนั้นคือเราต้องการให้ Cocktail มันเย็นเฉยๆนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องการให้มัน dilute ด้วย ก็คือเจือจางไม่ให้มันเข้มเกินไป เพราะฉะนั้นเราซัดเข้าไปอย่างนี้ก็คือ เข้มมากนะฮะเดี๋ยวไตวายโอเคทาง น้ำแข็งสัก ช้อนครึ่งเหมือนเดิมนะครับผม ปกติแล้วเราจะใส่ให้เต็มเลยแต่ว่าตัวนี้ shaker ซื้อมาใหม่ไม่โคตรใหญ่นะฮะ
เดี๋ยวมันจะล้น
โอ้ข้างหนึ่งมันน่าจะ 500 ml อ่ะเยอะเกินไปนะฮะ แล้วก็เอา ตัว bottle shake จั่วตัวยาวครับไว้ด้านบนนะครับแล้วทุบมันหนึ่งทีนะครับผม แค่นี้เองนะครับผมเอาด้านยาวนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ แล้ว shake อย่างเร็วนะครับผม ไม้อาจจะสั่นไปด้วยนะครับต้องขอโทษด้วย shake จนมันรู้สึกว่าเย็นเจี๊ยบจนจับแบบแทบไม่ไหวแล้วนะครับผมเสร็จแล้วครับผม มันก็จะเป็นไอน้ำแบบนี้นี่อ้าวความรู้ล้วนๆบอกเลย เนี่ยแต่ตรงปองๆนี้เห็นไหมตรงนี้
ใช่
เนี่ยทางทำน้ำป๊อกอ่ะ เนี่ยตรงนี้มันถึงออกง่ายโอเค โอ้โหบ้านๆเหรอต้องกรองด้วยใช่ไหม ถ้าบ้านๆก็ต้องกรองด้วย
เวลาซื้อมามันมาเป็นชุดไหมคะครู
มันมีแบบเป็นชุดครับผมจะซื้อแยกก็ได้ แล้วแต่ชอบเลย
ตัวกรองก็แยกเหรอคะ
เอาไว้ง่ายๆถ้าคุณ search คำว่าบาร์เทนเดอร์อุปกรณ์บาร์เทนเดอร์จะถูกกว่าอุปกรณ์กาแฟหลายเท่าครับ
โอ้ เต็มแล้วอ่ะ
เป๊ะครับผมบอกเลยครับ
สวยมาก
แล้วคุณจะได้สิ่งนี้ จะโดไหม
ยอด
ของเหลือๆในบ้าน เหลือ
เหลือ
เหลือตรงไหน
เหลือตรงไหน
โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะมา garnish หรือการตกแต่ง garnish แปลว่าตกแต่งนะครับแต่จริตหน่อยนะครับผม garnish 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 เรามีเลมอนหรือว่าเราใช้เปลือกส้มก็ได้นะฮะ แนะนำอีตัวที่ปอก มะม่วงอ่ะเปลือกมะม่วงอ่ะดีสุด มันจะไม่กินผิวเนื้อขาวมันด้วยนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะบอกให้ นี่ครับ เห็นไหมเนี่ย โอเค เอาพยายามไม่เอาเนื้อขาวมันนะ ซึ่งมันยากครับผม ยาวๆอย่างนี้ แล้วตัว basic ของมันก็คือ คุณต้องตัดให้มันเป็นทรงอย่างนี้ YouTube มันมีสอนหมดอันนี้ก็มาสอนซ้ำนี่ก็ YouTube เหมือนกัน ไปดูเข้ามาอีกทีนึง แล้วก็ไปเรียนมาด้วยนะฮะ นี่ก็มาผสมผสาน ให้เป็นชิ้นแบบนี้ก็คือเป็นชิ้น basic ชิ้น basic ก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับการที่เราจะเอาไปทำเป็นทรงต่างๆ ได้ แต่นี่คือชิ้นแรกแบบ basic ง่ายๆ เพื่อเอาไปใส่ตรงขอบก็ได้ แล้วเราก็ใช้น้ำมันตรงนี้ครับ ของผิวส้มนะครับ บีบเข้าไปในแก้วนะพี่ถือตรงนี้ก็ได้เขาจะเห็นไหมเนี่ยไกลมากเลย
ค่ะ
อย่าหกนะ เดี๋ยวเอาไปใกล้ๆกล้องเลย มันจะมีน้ำมันอยู่นะดูนะเดี๋ยวเลยกล้องกล้องอยู่ตรงกลางนี้ กล้องกล้องอยู่ในมุมนี้โอเค จะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันกระเด็นออกมาไหม เป็นฝอยๆไหมพี่เห็นไหม ไม่เห็นไม่เป็นไรครับ จิ้มเข้าไปเลยครับผม เรียบร้อย เนี่ย แล้วก็อยู่บ้านพาเพื่อนๆมาเป็นไง เมากันทั้งตับเลยบอกให้ เนี่ยแล้วก็บอกให้มาล้างจานกันด้วยนะ <laughs> อ่ะมาดื่มด่ำครับพี่ปอครับผม ใส่นี้เลยแล้วกันนะ
ได้ค่ะเมนูนี้เรียกว่าอะไรดี
เออ ตั้งชื่อให้หน่อยดิ สีโคตรสวยเลยนะ
สีชมพูสวยมาก
สีชมพูสวยมากเลย
ฝากตั้งชื่อให้หน่อยว่าเป็นเมนูชื่ออะไรดี
นะสำหรับวันนี้เราตั้งชื่อเมนูด้วยกันดีกว่าเอาแก้วมากินด้วยกันดีกว่าพี่
ใช่ค่ะ
โคตรดี กินเวลานี้แหละใช่แล้ว ไม่กินเวลานี้แล้วจะกินเวลาไหน ไม่เมาตอนนี้แล้วจะเมาตอนไหนล่ะครับพี่เอา เชิญครับผม
Thank you
แดกซะโอ้โห
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ ย
อันนี้ผมเล่าพนักงานหรือเปล่าเทขนาดนี้ Thank you
โคตรดีบอกเลย
อืม
ถ้าเราเอามาทั้งน้ำแข็งเลยมันก็จะดูเต็มนะมันก็จะดูเยอะ เน้นเน้นเหมือนกินเยอะ เป็นไง ถูกใจไหม เอ๊ะต้องกินพีชอ่ะมันทำให้มันมีเสน่ห์ไม่ใช่แบบแค่เปรี้ยวเหล้า
มันจะมีความหอมขึ้นมาเบาๆนิดนึง
กับเหล้า
อันนี้บอกเลยตัวนี้กินง่ายไม่ได้หวานมาก
โอ้ย โคตรดีเหล้าก็ถึง
ถึงแบบไม่รู้ตัวด้วย
มันไม่แย่งซีนกันอ่ะ มันเสริมส่งกัน
อ่า
เออแต่บางคนแบบเน้นหนักอย่างเดียวบอกขอเหล้าเยอะๆหน่อยเด็ไอ้นั่นคือ feel อยากเมาแล้วไปกินเหล้าไปกินเชียงชุนอย่างอื่นแล้วกัน แต่อันนี้คือกินอย่างมีอารยะ แก้วละ450 up 380 up อะที่ทำอะ
เพราะฉะนั้นเราทำง่ายๆที่บ้านได้นะคะ
ทำง่ายๆที่บ้านได้ครับท่านผู้ชม
ทำง่ายๆที่บ้าน
แล้วก็ประหยัดด้วย ต้นทุนแก้วหนึ่งก็ตกประมาณ 200 ถึง 200 100หน่อยๆอ่ะเอาตามตรงเลยนะเหล้าก็ประมาณ
อ่า
40 ml อย่างไอ้ตัวเนี้ยของนิวซีแลนด์ก็ตกประมาณ 40 ถึง 50 บาท แล้วแต่ใช้เยอะใช้มาก เหล้าพีชถ้าใช้เยอะก็ประมาณ 40 บาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้นทุนก็แค่เหล้า2ตัวก็ 80 บาทเดียว ขาย 300 กว่าบาทไม่แพง นะครับ อยู่ที่ฝีมือด้วยคุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มค่ะคุ้ม สั่งได้นะคะ
ใช่ครับสั่งได้เลยครับผม
Cocktail มีนะคะ
Cocktail มีนะครับกำลังดื่มกันอยู่ครับ
กาแฟมีค่ะ
โอเค ฝากไว้ประมาณนี้นี่คือ Cocktail บ้านๆที่หา อุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบได้จากครัวเรือนครับผม
ได้จาก Shopee แอปส้มค่ะแอปส้ม
<laughs> ถูกต้อง
ค่ะ
แดกซะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็แดกเข้าไป เห็นไหม